ถ่ายเพื่อนๆด้วยถ่ายเพื่อนๆด้วย
เฮ้ยพูดทำไมอ่ะ
ตอนเรือ
ก็เนี่ยหน้า
วันนี้วันนี้วันนี้ผมได้เสื้อมาตัวหนึ่ง
ครับ
ได้เสื้อมาตัว
ครับผม ได้แล้วครับ
ได้เดินได้เหงื่อ
นี่ครับ นี่กันนภัทร
รอจริง
พูดด้วยดิพูดด้วย
นี่
เออนี่ที่ไหน
นี่คือดาราจำเป็นหนังหนัง
นี่คือ
หนังโป๊ดาราโป๊
เบลคนละคน
สมบัติเจริญ และนี่ใครเนี่ย
โอ้นี่อะไรวะนะนายชื่ออะไรวะ
นี่ นี่นี่มองข้างหลัง
นี่ศิริกรไพพงศ์
หันมานี่ พี่แดนมะเนี่ย
แดนนรก
เอ้ย พี่ปานนะครับ พี่ปาน
อะไรพี่ปานที่พี่ปานซื้อ
ลองลองดูได้เลย
นัดครับนัดเอ่อยิ้มนะครับ ยิ้มนะครับอ่ายิ้มนะครับอ่า
ต่อไปเดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวที่ตลาดสามชุกต่อ
อ๋อนี่นี่ตลาดสามชุกแล้วครับ
วังน้ำบ่อน้า
เดี๋ยวเอาลงเฟซบุ๊กด้วยนะครับ นี่ครับ มีหนึ่งเลยครับหนึ่งครับสุดหล่อพี่โยงโยงอาร์มแชร์ครับ
เออเสื้อเสื้อนี้เขาท่านะพูดถึง
เข้าท่าไม่มีไม่มีท่าครับตอนนี้
เฮ้ยถอดเสื้อเลยเปลี่ยนเสื้อเลย เปลี่ยนเสื้ออะไรเนี่ยเสื้อเงา
เออท่าเรือท่าเรือเออครับผม
ท่าเรืออะไรเรือของใจ
กูเอาติดติดของเตยเลย
คนนี้ชื่ออะไรนะครับ บอลครับบอลครับบอล
ผู้กอง
ผู้กอง
ขนม
อันนี้ชื่ออะไรอ่ะ
อันนี้ประธานประธานสภา
อ๋อขนมฝาลี่นะครับเอออ่าเขาบอกว่าแวะชิมได้นะครับ นี่พี่โยงอีกทีครับพี่โยงพี่เบลครับพี่เบล
ไหนเนี่ย
นี่ไงนี่ไง นี่ร้านขายเสื้อนี่ นี่แต่เพื่อนเราซื้อเสื้อไปแล้วนะครับ
อ๋อนี่เป็นอีกร้านที่ขายเสื้อใช่ไหมครับ
ครับร้านนี่ข้าวข้าวหมากนะครับ
เดี๋ยวเมา
ร้อยเดียวจ้าคัตตอนร้อยเปอร์เซ็นต์เลยจ้าเคยผอมอบระยะสุดท้ายแล้วคุณนะ
ซื้ออะไรดีครับ
ดูก่อนได้จ้าร้อยเดียวค่ะ
ดูก่อนได้นะครับ
ตัวร้อยครับ
ตัวร้อยแล้วครับ
มึงไม่เลิกเล่นใช่ไหม
ใครพูดอะไรมึงก็พูดตามไปเลย
ร้อยเดียวค่ะ
เสื้อสี
อันอันนี้ปีไซปีไซ
อ๋อมีไซส์ให้
อ๋อไม่ฟรีนะครับ ขายครับของซื้อของขายครับ
สองตัวแรกไซส์ S ค่ะนี่ M อันนี้ L ก็ด้านหลัง เอ็กซ์ แอล
มีมีเบอร์ M มีมีเบอร์ M มาครับ
เบอร์ M มีค่ะไซส์ให้เลยจ้าร้อยเดียวจ้าเอามาให้มีนี่เบอร์ M ค่ะ
นี่เบื่อเบื่อเบื่ออะไรวะ เบื่อผัวครับ เบื่อผ้า
รวมๆแล้วเดี๋ยวเย็นค่อยทิ้งทีเดียว
ใส่ถุงรวมกันใส่ถุง
มีสีนี้ป่ะอยากได้
สีนี้เบอร์ M มีค่ะ
ตัวหนึงครับ
อ๋อซื้ออีกแล้วนะครับ มีตังค์ครับอ่าดู
มันจะมีคอเปลือยกับคอเย็บเอาเป็นคอไหนดีคะอันนี้คอเปลือย
เอาคอเย็บด้วย
เอาคอย ซื้อป่ะครับ
ถามว่าไม่ซื้อของไปฝากใครเหรอวะ
ถามใครครับ
ถามมึงอ่ะ
อ๋อ ไม่ซื้อครับ
ขอบคุณมากครับ แม่ค้าน่ารักครับ
แม่ค้าได้อะไรครับพูดอีกทีครับ เดี๋ยวจะเอาไว้ให้แฟนคุณดูครับ
น่ารักจริงอยากรู้
ก็กูบอกแล้ว
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวซอยหนึ่งเนี่ย
กูบอกแล้วบอกให้ซื้อร้านนี้ไม่เชื่อคราวที่แล้วกูมา
มันอยากรู้ว่าเดี๋ยวกู รู้ชื่อรู้เบอร์เลย เดี๋ยว ไอ้ไอ้นี่ก็ไม่รู้จัก
เออไอ้นี่อยู่แถวนี้เหรอ
ก็บ้านอยู่ฝั่งนู้น
ไหนทางถึงทางออกยังเนี่ย เราออกทางไหนนะ
เราจะออกทาง
เราจะออกทางเข้าหรือจะเข้าทางออก
เรากลับมาออกทาง
เอามึงถือมึงดิ
ถือ
อ๋อให้กูถืออีก
ตรงนี้เป็นร้านตรงนี้เป็นร้านขายแว่น
เออมาเหมือนกัน
มาเหมือนกัน
โทรศัพท์เพื่อนถือ
แต่เพื่อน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 ๆกำลังเดินช้อปปิ้งนะครับ แต่ นี่ครับโอ้โหลูกชิ้น ลูกชิ้นอะไรครับ
ลูกชิ้นยักษ์
อ๋อลูกชิ้นยักษ์ยักษ์คิ้วหรือว่า ยักษ์ยอกครับ
ยักษ์ไฮโล
อ๋อยักษ์ไฮโลนะครับ
ยักษ์เลยยิ้มยักษ์ไปไหนยักษ์ไปต่ำ สักพักออกสิบเอ็ดไฮโลแดง
อ๋อครับ
ลูก
อย่าแปลก
เป็นด้วยเหรอวะ
อ่า อ่า ไม่มีอะไรครับ พูดไม่ถูกครับอ๋อเข้ามาครับอ๋อเดี๋ยวเข้าเพื่อนเพื่อนเข้าครับ โอ้โห
ไอ้มึงเข้าไปไหนดิ ครับไงครับ โอ้ไม่
มันต้องมีคนถ่ายคน
อัดอัดได้กี่ปีเลยครับอ๋อไม่จำกัดเวลานะครับ
อยู่ที่ลำอยู่ที่ลำอยู่ที่เมม
อะไรนะครับ
เป็นรายการเที่ยวทั่วไทยนะวันนี้พาไปที่ตลาดสามชุก
ครับ เดี๋ยวต่อไปเราไปไหนกันครับ
เยอะมากครับ ต่อไปเราเที่ยวจังหวัดอยุธยาต่อเลยนะครับ
ครับผม ตะกี้ อดใจไม่ได้ต้องซื้อเสื้อเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับ แม่ค้าเป็นไงครับ <laughs> พูดดีครับ ตอนแรกว่าจะไม่ซื้อครับ ต้องซื้อใช่ไหมครับ
ต้องซื้อครับ
เพราะว่าแม่ แม่ค้าแม่ค้าเป็นไงครับ
ไม่ใช่แกมโบสีนี้สวย
แกมโบครับ โอ้รุ่นเดียวกันเลยครับ รุ่นเดียวกัน
รุ่นเดียวกันคนละสี
เถียงเถียงคนขายไม่ได้นะครับ
นี่
อ่ะคลิปคลิปยังไม่จบอ่ะ
ยังครับอัดได้เป็นปีครับคลิปนี้ แต่วันนั้นแบบมีเพื่อนเข้ามาด้วยไหม
คลิปนี้ความยาวอะไร
เพื่อนมาช่วยขายอ่ะ
ไอ้นี่จะลง
โอ้สอง
ได้
ลงไอ้นี่นะครับคลิปนี้ยาวสองปีครับ
สองปี
ไม่รู้มีมั้ย
นี่ครับตัวดำเนินเรื่องครับ
คนไหนคนไหน
คนนี้ครับ
คนนี้
เดินดำเนิน
เดินเรื่องเดินเรื่อง
แล้วทีนี้เราจะเดินกลับไปณจุดจุดเดิมนะครับ พูดพูดพูด
ขอจบขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้
ยัง ยังยังไม่จบครับ